สัยว่าเป็นแฟนกัน
เออจริงหรือเปล่า
<laughs> ก็อย่างที่พูดเลยนะ
แล้วยุ่นรู้สึกไงว่าบางคนมองว่าแบบว่ามันเหมือนมันเป็นการสร้างกระแสทำการตลาดให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยจริงเราก็สนิทกับน้องมากๆแบบมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นไงบ้างคะกระแสตั้งแต่ว่าวันนั้นที่เราได้แบบมีการพูดไปอะไรอย่างเงี้ยถึงคู่จิ้นของเรา
อ๋อก็มีแต่คนถามเพื่อนผมถามอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ้มยิ้มตอบไปอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะ ถามกันเยอะขนาดนี้
หลายคนก็สงสัยว่าเป็นแฟนกัน
เออจริงหรือเปล่า
<laughs> ก็อย่างที่พูดเลยนะ
จริงๆอยากให้เล่าถึงบรรยากาศตอนนั้นว่าทำไมมันถึงหลุดปากออกมาเพราะว่าในไลฟ์ของแอนนา
อืม
อ๋อก็ทำไมถึงหลุดปากนะเหมือนมีคน
อืม
เมนเข้ามา
เมนเข้ามาว่า อะไรนะทำไมถึงพูดตอนนั้นแล้วมันมีอยู่แบบว่าทำไมไม่ค่อยออกไม่ออกงานคู่กับต้นเลยอะไรเงี้ย
เขาถามเป็นอะไรกัน
เออ
แบบโกรธกันหรือเปล่านู่นนนั่นก็เลยบอกเปล่าเราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมไปกินข้าวเหมือนแค่ว่ามันมีเหตุผลที่ว่าออกงานคู่บ้างไม่ได้หรือว่าออกงานคู่
อืม
ในค่ายกันบ้างอะไรเงี้ยฮะ
เออ อย่างพอหลายคนสงสัยเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ว่าเป็นแฟนกันทุกคนก็ วีดว้ายกับคำตอบนี้มาก
เออ
<laughs> ตามนั้น
เราคิดว่ามันจะ impact ขนาดนี้ไหม
<laughs> ไม่ไม่ตอนนั้นน่าจะแบบโหเหนื่อยงานด้วยแล้วก็
อืม
มาพูดอะไรเงี้ยก็พูดพูดพูดไปยังไม่ทันคิด
อืมแล้วยุ่นรู้สึกไงว่าบางคนมองว่าแบบว่ามันเหมือนมันเป็นการสร้างกระแสทำการตลาดให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยจริงเราก็สนิทกับน้องมากๆแบบมากๆจริงๆอะไรเงี้ยฮะ
ฐานะไปอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเอ้ยตัวติดกันมากเลยแบบไปเล่นแบบเล่นอะไรก็ต้องลงคู่กัน
ใช่ที่ไม่ได้ลงก็มีแบบเราไปด้วยกันอะไรก็มีอะไรเงี้ยฮะสนิทกันเป็นเหมือนพี่น้องจริงๆกันเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือแม้งานคู่จะไม่ออกแต่ว่างานส่วนตัวออกด้วยกันตลอด
ใช่ครับ
อืม
ก็เรียกว่าทั้งค่ายฮะเรียกว่าทั้งค่ายที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยเราสนิทกันหมดเลยไปไหนก็ไปด้วยกันไปกินข้าวไปเล่นเกมออกกำลังกายอะไรเงี้ยฮะ
เออพอข่าวมาว่าเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเราคุยกับต้นไหมว่าคนมันจะ
อืม
impact ว่าคนจะแบบว่าวีดว้ายกรี๊ดเราขนาดนี้
<laughs> ไม่ค่อยได้คุยอาจจะแบบว่าเออก็ตามนั้นแหละที่พูดอะไรเงี้ย
หรือว่ามันเขินเพราะว่าในไลฟ์เราก็นิ่งเลยนะพอแบบพอต้นก็บอกอืมตามนั้นเหมือนกัน
<laughs> เขินเขินเขินแล้วก็ตอนนั้นเขาเขาเขินเขาก็ไม่รู้จะตอบอะไรผมก็ไม่รู้จะตอบอะไร
อืมเหมือนตอนนี้แฟนๆก็รองานคู่อยู่นะมีมีโอกาสไหมที่แบบว่าเออ
จริงๆเออมันมีมางานคู่เพราะหลายคนรู้สึกว่าเออไม่ออกคู่กันเลยจนคนจับไปประเด็นว่า
อืม
ไม่ถูกกันหรือเปล่าแต่จริงๆก็คือสนิทกันเหมือนเดิม
ไม่สนิทกันเหมือนเดิมครับอาจจะเป็นปัจจัยของทางค่ายของเราสองคนอะไรเงี้ยก็ พูดยาก
แต่เร็วๆนี้ก็มีใช่ไห
อืม
<laughs> มีครับมีเรื่อยๆอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็มีเรื่อยๆฮะ
มงานคู่
แต่อีเวนต์ไม่คู่แต่ว่างานไลฟ์คู่กันตลอดเลยเนอะ
ใช่ครับ
เออ
<laughs> ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงยังรักกันดีเหมือนเดิม
ก็คือถ้าว่างก็คือนัดไลฟ์สด
ใช่ชอบไม่รู้เป็นเด็กอะไรเด็กในค่ายนี้ชอบรักชอบทักมาถามผมไลฟ์ป่ะพี่ผมเหงาไลฟ์ป่ะพี่ผมเหงาอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เหมือนไม่มีอะไรเขาก็ต่างคนต่างอยู่กันเนาะไม่รัดไม่นัดไลฟ์ก็นัดออกไปกินข้าวอะไรเงี้ยบางทีไม่สะดวกกินข้าวก็คือแบบไลฟ์คุยกันเจอหน้ากันอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็เมนในไอจีไอในทวิตเตอร์
ผ่านไลฟ์ ไม่แน่ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะ
เออ